สวีดัสสวัสดีครับทุกท่านท่านผู้ชมนะครับรายการ ธานินกาแฟสะเดิดนะครับ ก็ วันนี้ก็มีข่าวข่าวความเคลื่อนไหวนะครับของ <coughs> หมอลำ แล้วก็เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้น เรื่องรถบัส ทัศนศึกษาของเด็ก นักเรียนนะครับที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเหตุการณ์สลดถือว่าเหตุการณ์ที่ รุนแรงนะครับสะเทือนใจ สะเทือนขวัญพี่น้อง ชาวไทยหรือว่าทั่วโลกนะครับที่ติดตามข่าวเห็นแล้วก็โอ้โห เศร้าใจมากนะครับ สงสารเด็กๆแล้วก็ ครูที่เสียชีวิต นะครับแล้วก็ครอบครัวที่มีการสูญเสียนะครับ ถือว่า เหตุการณ์รุนแรงมากนะครับพี่น้อง รวมไว้ อะไรกับ ศพ ร่างและวิญญาณนะครับก็ตอนนี้ก็ กำลัง นะครับนำศพ ของผู้เสียชีวิตนะครับ กับภูมิลำเนานะครับ รวมแล้วก็ ยี่สิบสาม ท่านนะครับบาดเจ็บตอนนี้สองท่านก็ยังถือว่ายังวิกฤตอยู่นะครับ ผู้บาดเจ็บ นะครับฟังข่าวดูข่าวทีไรก็สะเทือนใจนะครับ สงสารแล้วก็ พูด ออกยากนะครับ มัน แน่นแน่นอก นะครับฟังดูแล้วก็ เห็นภาพเด็กๆตอนที่ยังไม่เกิดเหตุนะครับก็ หลายช่องเอามาลงนะครับ มีความสุขดีนะครับผ่านพ้นไปไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็เกิดเหตุการณ์สลดขึ้นนะครับ รถบัส นำเที่ยวเอ่อนำทัศนศึกษาของเด็กนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ กับเหตุการณ์ ถือว่ารุนแรงสะเทือนขวัญพี่น้องชาวไทยหรือว่าทั่วโลกด้วยนะครับกับ ก็ แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ เอาละครับหลังผ่านพ้นไปจากเหตุการณ์ อันนี้ก็ติดตามข่าวเรื่องหมอลำ นะครับความบันเทิง รื่นเริงให้กับพี่น้อง ก็มี นะครับเมื่อคืนนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทำการแสดงอยู่ที่นะครับ ปากทางเข้าวัดลาดประดุกนะครับ นนทบุรีนะครับ อัญญะครับพี่น้อง คนเข้ามาดูมาชมให้กำลังใจกัน นะครับ ครึ่งหมื่นนะครับ อือหือ เวที สีเสียงอลังการ สนามกว้างๆเต็มไปด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อุ๋งอิง เอฟ ซี พ่อแหลม เอฟ ซี พระเอกนางเอกหลายๆท่านนะครับ ก็ ยินดีด้วยนะครับ วันนี้ครับ จะทำการแสดงที่ไหนต่อนะครับ วันที่สาม ตุลา บิ๊กซีมินบุรีนะครับ เขตมินบุรีกรุงเทพนะครับ ก็ตามมาด้วยนะครับ วันที่สี่นะครับ สามแยกเจฐานทัพเรือ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ นะครับ วันที่ห้านะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีนวนครอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ แล้ววันที่หก ตามมาด้วยครับ โค้งคาวาซากินะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ พี่น้องนะครับ ก็แฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามผลงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาให้กำลังใจกันได้นะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกล เชิญให้กำลังใจไม่งั้นก็เข้ากลุ่มปิดนะครับ ไปที่เพจสาวน้อย เพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ปัดกลุ่มปิดนะครับ ท่านที่ไม่สะดวกเดินทางมา ชมกันสดๆนะครับ ดูทางกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะครับ ไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับครับ ก็สามเรื่อง สามรถนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยพยากรณ์อากาศนะครับ เป็นยังไงนะครับพยากรณ์อากาศ ในช่วงนี้นะครับ แถว ชลบุรีนะครับ ก็ยังมีฝน ฟ้า ถึงกับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ฝนก็ยังมีตกอยู่นะครับ พี่น้องก็ ดูแลเรื่องสุขภาพนะครับ ยังไงก็ อย่าประมาทนะครับ เรื่องฝนฟ้า อากาศนะครับ ก็เตือนภัยกันไว้นะครับ อยู่ดีๆก็ตกมา อยู่ดีๆก็หายไปนะครับ ก็เรื่อง อากาศนะครับ พี่น้องก็ ดูแลสุขภาพกันนะครับ ฝนตก นะครับ ครับรายการวันนี้นะครับ ก็พูดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็รู้สึก ฟังดูข่าวแล้วก็สะเทือนใจนะครับ ร่วมไว้อาลัยนะครับ ท่านผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ เป็นนางฟ้าเป็นเทวดาบนสวรรค์นะครับ ครับ ถือว่า <coughs> เหตุการณ์ รุนแรงนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็พี่น้องดูแล้วก็ ขอให้พี่น้องนะครับ มีความสุขนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมดังความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม นะครับ ผมธานินท์กาแฟสะเดิดนะครับ เจอกันใหม่นะครับ